ครับสวัสดีครับอิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี่คือผ้ายันต์รอยเท้าหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับ ตอนนี้เหลือว่างอยู่2ผืน ก็คือผืนที่จับอยู่นี่แล้วก็ผืนที่อยู่ในกรอบนะครับ ซึ่ง ทั้งสองผืนนี้ก็ สภาพดีทั้งคู่แล้วก็เป็น ยันที่มีความเด่นชัด ครบถ้วนทั้งสองผืนนะครับหลวงพ่อเดิมท่าน เหยียบได้ลึกเต็มร่องเต็มรอย ทั้งสองผืนเลยครับ ยันรอยเท้าเนี่ยหายากนะครับทุกคนหายากกว่ามีดหมอซะอีก ผืนนี้จะใหญ่กว่าที่อยู่ในกรอบด้วยนะครับ ความยาวนะครับความยาวต้องบอกว่าเป็นความกว้างนะครับก็จะ ประมาณ15 นิ้ว ถ้าเป็นความยาวก็จะ ถ้าความยาวก็จะอยู่ที่ประมาณ 17-18 นิ้วเลยครับ ถ้าวัดแนวทะแยงแบบนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 22 นิ้วนะครับ เป็นยันรอยเท้าที่ได้มาจากชาวบ้านแถวแถวตาคลีนะครับทั้งสองผืนเลย รีวิวยากนะครับแต่ว่าบอกเลยว่า ของจริงนี่สวยมากเลยครับ ความเก่าของหมึก ความเก่าของผ้านะครับแล้วก็ความสมบูรณ์ของตัวยันเนี่ย ความสมบูรณ์ของ สีครามเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าเก็บรักษามันได้เป็นอย่างดีเลยครับ สมัยสงครามโลกนะครับสมัยที่ ไทยต้องเผชิญกับสงครามยุคนั้นก็จะข้าวยากหมากแพงเนาะ มีการ ไหนจะโรคระบาดไหนจะพิษเศรษฐกิจไหนจะมี เครื่องบินนะครับมาโยนระเบิดบ้างอะไรบ้างนะครับ นี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพท่านได้ ทำไว้ให้กับชาวบ้านนะครับคนสมัยก่อนก็จะนำผ้ายันต์รอยเท้าเนี่ยนะครับ นำไปติดไว้ที่ ประตูหน้าบ้านบ้างก็ทำไม้ไผ่ใส่แล้วก็ แขวนนะครับแขวน ไว้ที่หลังคา บ้างก็เวลาเห็นเครื่องบินจะมาทิ้งระเบิดก็เอายันเนี่ยครับโบกโบกโบกไปนะครับก็จะรอดพ้นจากพยันอันตรายทั้งปวงนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เขาเล่าสืบต่อกันมาแล้วก็เป็นปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับชาวบ้านนะครับ ก็เลยทำให้ หลวงพ่อเดิมเนี่ยมีชื่อเสียง นอกจากมีดหมอที่รู้จักกัน ดีอยู่แล้วเนี่ยนะครับ วัตถุมงคลประเภทอื่นๆ โดยเฉพาะผ้ายันต์รอยเท้าก็เป็นที่ เสาะแสวงหากันมากมายนะครับ โดยเฉพาะบรรดาลูกศิษย์ลูกหานะครับ คนที่มีใจรักและมีจิตศรัทธาในวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมเนี่ยหากันจังเลยนะครับ แต่ต้องบอกว่ายันรอยเท้าเนี่ยหายากมาก เพราะว่า คิดว่าน่าจะทำน้อยกว่ามีดด้วยซ้ำไป แล้วก็ หรือบางทีถ้า คนที่มีก็ อาจจะไม่ได้เก็บรักษาดีนะครับ เพราะเป็นหมึกขามนะครับ ถ้าโดนน้ำโดนเหงื่อเนี่ย สีก็จะจางออกไปหมดเลย ทั้งสองผืนนี้เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าเจ้าของเดิมเก็บรักษามาได้เป็นอย่างดีเลยครับ สีสันเขายัง อยู่ครบถ้วนนะครับ ยัง แน่นๆอยู่เลยเนาะ อยากจะถ่ายให้ชมชัดๆ แต่ว่า มันมุมกล้องมันได้แค่นี้เองนะครับ เนี่ยครับ หายากมากทุกคน นี่ก็ได้ผืนที่สมบูรณ์ แบบนี้มานี่ก็ยังว่า ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับ นะก็เลยได้นำมาแบ่งปันกัน สำหรับใครที่ อยากจะได้วัตถุมงคล ดีๆสักชิ้นหนึ่งของหลวงพ่อเดิมนะครับ เราอาจจะมีมีดหมอแล้ว อาจจะมี สิงงาแกะแล้วนะครับ แต่เรายังหาผ้ายันต์รอยเท้าอยู่เนี่ย ผืนนี้น่าสนใจมากเลยครับทุกคน ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เลี่ยมกรอบก็จริงนะครับ แต่ว่า เขาก็ เก่าๆนะครับ แล้วก็พุทธคุณดีมากด้วย ใครจะเอาไปเลี่ยมกรอบก็ได้ หรือจะพับนะครับ พับให้เป็นผืนเล็กๆ แล้วก็ พกติดตัวติดรถ เอาไว้ บนหัวนอน เอาไว้ในห้องพระอะไรได้หมดเลยนะครับ เป็นพุทธคุณที่ดีครอบจักรวาล เหมือนมีดหมอทุกประการ อันนี้เป็นข้างหลังนะครับทุกคน เห็นไหมครับ ขนาดข้างหลังการ เหยียบเนี่ยก็ยัง คือหมึกที่เหยียบจากข้างหน้ายังซึมมาข้างหลังแบบแน่นๆอย่างนี้เลยนะครับ แสดงให้เห็นถึงการเหยียบที่แน่นและลึกทั้งสองข้างนะครับ ทั้งเท้าซ้ายแล้วก็เท้าขวาเนาะ สวยงามมากเลยครับทุกคน เก่ามากเลย ได้มาจาก บ้านคหบดีนะครับ เขาเก็บรักษามาเป็นอย่างดีเลยครับ คนที่เก็บเป็นชาวบ้านแถวตาคลีระดับคหบดีเลยครับเนี่ยครับ สวยงามมากๆเลย ลึกๆนะครับ เหยียบลึกๆชัดๆเลย ที่มาที่ไปชัดเจนนะครับ ใครชื่นชอบสนใจยันรอยเท้า หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพระดับเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควนะครับ มีให้เลือก2ผืนนี้นะครับ เหยียบเต็มๆเน้นๆนะครับ สวยงามมากเลย ใครได้ไปครอบครองก็นับว่าเป็นคนที่มีวาสนามีบารมีสูงเลยครับ นำมาแบ่งปันกันนะครับเผื่อจะชื่นชอบสนใจเนาะ หลายคนที่เคย บูชาพยัญรอยเท้าไปนะครับ เขาก็จะ บางคนพกติดตัวก็จะพับ อย่างนี้พับให้เล็กๆนะครับ จากผืนใหญ่ๆก็จะเหลือผืนประมาณนี้แล้วก็เก็บใส่กระเป๋าบ้าง บางคนก็เก็บไว้บนหิ้งพระบ้างนะครับ เนี่ยครับเห็นไหม มันคือความยืดหยุ่นในการพกพานะครับไม่จำเป็นต้อง ไม่ใช่ว่าเขาผืน 15-16 นิ้วแล้วก็ต้องกางไว้อย่างนั้นไม่จำเป็นนะครับแบบนี้ก็ได้แล้วก็พกติดตัวไปเนาะ